สวัสดีครับ ผมนายสกลพุทธเคียนครูกศนตำบลทุ่งเถิงนะครับ ความภาคภูมิใจที่ได้เป็นครูกศน ได้ ส่งลูกศิษย์ขึ้นฝั่งหลายคนนะครับ เพราะว่ามีทั้งเป็นเจ้าคนนายคน และก็ เป็นทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็สมาชิกอบตก็มีนะครับ การส่งเสริมอาชีพก็มีทั้ง กลุ่มสนใจแล้วก็แบบชั้นเรียนนะครับ ทั้งเป็นช่างปูนช่าง เชื่อมก็มีนะครับ แล้วก็ มีคนทำ กลุ่มสนใจคือทำแซนด์วิช แบบผ้าห่มนะครับ ก็ทำขายที่ตำบลเป็นโอท็อปได้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายเฉลิมชัยกอชาลีครูกศนตำบลนาสวง
ค่ะ ดิฉันนางสาวนิรันดาสมบัติโต ครูกศนตำบลแก้งค่ะ
ครับผมก็ภูมิใจในการที่ได้ดูแลส่งเสริมสร้างอนาคตให้กับนักศึกษา ท่านหนึ่งนะครับ เขาติดเกมก็เลย มาเรียนที่ระดับชั้นศึกษามต้น หลังจากนั้นก็ไปติวไปติวแล้วก็สอบได้ โรงเรียนเตรียมทหารครับ ตอนนี้เขาก็เรียนจบแล้วได้เป็นนายร้อย นายร้อยตำรวจครับ อันนี้คือความภูมิใจแล้วก็นักศึกษาทั้งระดับต่างๆ ก็ได้ไปทำงานที่แหลมฉบังนะครับ ก็ได้รับเงินเดือนในการดูแลครอบครัวสร้างรากฐานให้กับครอบครัว แล้วก็นักศึกษาผู้พิการนะครับ เขาก็ได้รับ คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิต การสร้างงานตนเอง เขาก็ได้ไปเป็นช่างที่ร้านซ่อมรถที่ตำบลนาสวงครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะกศนของเรานะคะก็ยังส่งเสริมจัดการศึกษาให้กับผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งปัจจุบันจำนวนของผู้สูงอายุในประเทศไทยของเราก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นกศนนะคะก็เลยเล็งเห็นนะคะความสำคัญของผู้สูงอายุได้ให้ครูค่ะกศน ทุกคนนะคะในอำเภอได้ร่วมจัดกิจกรรมโครงการให้กับผู้สูงอายุในหมู่บ้านในแต่ละตำบล เช่น โครงการโยคะ การออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ให้ความรู้ขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับผู้สูงอายุในการดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย แล้วก็ภัยต่างๆที่มาจากโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะที่มีการ มีมิจฉาชีพหลอกโอนตังนะคะ ก็ตอนนี้ครูกศนของเราก็ส่งเสริมให้ความรู้แล้วก็ ร่วมให้ความระมัดระวังในด้านนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ